เงินฝากออมทรัพย์ Happy Saving รับดอกเบี้ยสูงถึง 2.25% ต่อปีนะครับจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.นะครับ โดยนะครับภายในงานมหกรรมรวมใจแก้หนี้ครั้งที่ 4 มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืนนะครับ เริ่มจัดขึ้นวันที่ 20 21 22 มกราคม 2566 ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านสวนจังหวัดชลบุรีนะครับเวลา 10 นาฬิกานะครับถึง 18 นาฬิกาสามารถที่จะไปร่วมงานนะครับไปร่วมงานได้แล้วก็มีดอกเบี้ยมากมายนะอัตราดอกเบี้ย ต่างๆนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเงินฝากออมทรัพย์ Happy Saving รับดอกเบี้ยสูงถึง 2.25% ต่อปีนะครับเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ 2.65% ต่อปี สามารถจองสิทธิ์นะครับได้ที่ 20 21 22 มกราคม 2566 นะครับและเปิดบัญชีภายในวันที่ 29 มกราคม 2566 โดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีถึงวันที่ 31 มีนาคม 69 นะครับเท่ากับ 2.25% ต่อปีหลังจากนั้นจะใช้อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นเพราะนั้น ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ที่จะปิดรับบริการฝากตามโครงการนี้ก่อนกำหนดระยะเวลาเมื่อ รับเปิดบัญชีเงินฝากไว้ตามเป้าหมายของโครงการแล้วนะครับลูกค้าที่จะเปิดนะต้องจองสิทธิ์ด้วยตนเองภายในงานและสามารถเปิดบัญชีเงินฝากได้ที่สาขาในจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีตราดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรเพชรบุรี ระนองสระบุรีนครนายกพระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีสุราษฎร์ธานีภูเก็ตพังงากระบี่นครศรีธรรมราชตรัง สตูลพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสเท่านั้นนะครับ โดยวงเงินในโครงการมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะนั้นใครสนใจก็ไปจองได้นะสำหรับลูกค้าพิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่จองสิทธิ์และเปิดบัญชีเงินฝากตามเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดไว้รับกระเป๋าสะพายใบเล็ก1รายต่อ1ใบหรือจนกว่าของสมนาคุณจะหมดนะครับเพราะนั้นใครอยากจะไปร่วมงานนะครับ ก็เชิญได้เลยนะครับ